กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเทพซ่าสตูดิโอหรือว่า สตูดิโอช่วยเหลือในสิ่งชีวิต เขาเรียกอะไรอะ เป็น แนะนำต่างๆนะครับ หรือว่า สอนวิธีต่างๆ เพียงแค่คุณคอมเมนต์ไว้แล้วผมจะไปหาวิธีมาสอนในแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องกันว่า อยาก cast เกมทำยังไง ผมมีช่อง cast เกมชื่อว่า Overheat กับ BS Studio นะฮะ ผมจะมาสอนว่าการ cast เกม มันไม่ใช่อะไรที่ยากนะครับ เพียงแค่คุณมีโปรแกรม 3 โปรแกรมพอ เนี่ย คุณก็ cast เกมได้ละ อย่าลืมต้องมีเกมด้วย แล้วสเปคคอมคุณต้องพอให้เกมลื่นเว้ย อันดับแรก คุณต้องโหลดโปรแกรม Action มา ให้กูเปิดอยู่นี่ นี่นะ โปรแกรม Action ที่ผมใช้ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็กำลังอัดอยู่ ผมแนะนำว่ามือใหม่นะ ให้ใช้ Action เพราะว่า Action มีตัวตั้งค่าที่สามารถทำให้เสียงคุณกับเสียงเกมอ่ะแม่งแยกออกจากกันได้เว้ย แล้วคือเวลาคุณอัด แล้ว เวลามาฟังจริงๆเสียงเกมแม่งดังแล้วเสียงคุณเบาเงี้ย คุณผ่อนเสียงเกมได้แล้วเพิ่มเสียงคุณ มันจะเป็นอะไรที่ดีหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ Sony Vegas เอาไว้ให้คุณตัดต่อ เอาไว้คุณ ตัดต่อต่างๆนะครับ ตัดต่อแบบวิดีโอเล่นมุกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่ Sony Vegas Pro 13 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ ก่อนหน้านี้ผมใช้ Pro 11 นะ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ แคสเกมไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่มัน ขอทานโทษครับผม แคสเกมไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ที่ยากคือว่า เขาเรียกอะไรอะ ที่มันยากก็คือ หนึ่งเลย แคสเกมในประเทศไทยมีเยอะมาก แล้วเวลาคุณทำอะ ถ้าคอนเทนต์คุณไม่ต่างจากคนอื่นอะ นั่นแหละ จะทำให้คุณซ้ำแล้วคนยังไม่เข้ามาดูคุณเหมือนที่ผมทำ แม่งไม่มีคนดูเลย คุณต้องทำคอนเทนต์ที่แตกต่าง แล้วจะมีคนเข้ามาดูคุณเว้ย อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะดูไอ้ที่ผมตัดต่อไปนะ เดี๋ยว ไว้ไหนวะ ได้ แป๊บนึงนะฮะ ผมลืมไฟล์ตัดต่อไป เนี่ย ผมทำไว้ อันนี้คือที่ผมทำไว้นะ ผมแนะนำสำหรับทุกคนนะครับ รอ กำลังโหลดไฟล์ที่ทำไว้ อย่างนี้นะผมทำ ไม่พูดคำหยาบในการอัดนะฮะ เนี่ยสมมติคุณจะใส่ intro เงี้ยคุณใส่ปุ๊บ
1,100 หรือว่าจะเหลือ ไม่จะเหลือจะสูงขึ้นกว่าเดิม
อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปคือ Adobe Photoshop นะครับ เป็นโปรแกรมทำหน้าปกหรือตัดต่อรูปภาพนะ แต่ผมใช้หลักๆก็คือทำหน้าปกของคลิปวิดีโอที่เอาลงแต่ละคลิปนะครับ ก็คือท่านใดที่แบบ ใช้โปรแกรมอะไรไม่ค่อยเก่งก็ Photoshop ก็มีสอนใน YouTube เยอะแยะไปนะครับ เชิญเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็ทำจาก Photoshop นะ What จอดำ ดูไม่โหลดนะผู้ชมค้าง ค้าง แม่งเอ้ย ค้าง ดูรูปภาพก่อนนะครับ นี่นะฮะ อย่างนี้ก็ทำจาก Photoshop Photoshop ขึ้นมาละ นี่ก็ทำจาก Photoshop นะครับ นะ มันอาจจะดูไม่ยากแต่มันยากคือจะทำให้มันสวยนะครับ อย่างนี้ก็ทำจาก Photoshop อันนี้ก็ กด New สร้างกระดาษขึ้นมานะฮะ อันนี้ไปดูกันเอง แนะนำแค่นี้นะครับ แล้วคุณก็สมัคร Account YouTube สมัคร Account YouTube เนี่ย อย่างเงี้ย Account YouTube กดเข้าไป ปั๊บ คุณสมัครสร้างสตูดิโอ ผิดอัน กดผิดท่านผู้ชม เนี่ย
เพลงนี้เลยอ่ะ
คุณ
อ๋อ search เพลงยุค 90 น่ะ เอาแล้ว
เมื่อกี้โฆษณาตกใจอยู่อะไร 90 นะครับ ก็คุณก็ต้องสร้างช่องสร้างหน้าปกอย่างนี้ก่อน นะครับ แล้วคุณก็กดอัปโหลดขึ้นไป นะ ก็สำหรับวันนี้มาบอกกันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือ Donate ตังเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมสักหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่า คุณต้องการโหลดอะไรสักอย่างแล้ว เขาเรียกอะไรอะ พูดไม่ถูก คือเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดเจ้า Sony Vegas เอ้ยไม่ให้ดีกว่า เปลี่ยนใจละ คุณไปพิมพ์หาเอานะครับ Sony Vegas Pro กับ Action นะครับ Action ถ้าเป็น Windows 7 กับ Windows 8 จะหาง่ายนะครับ แต่ของผม Windows 10 ก็ลำบากหน่อยนึงนะ คุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณมากๆเลย กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับผม พูดซ้ำทำไมเนี่ย